สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม The Witch House นะครับแต่คงคงหลายคงอาจจะสงสัยว่าผมหัวเราะทำเตี่ยอะไร บ้านมึงมีถูกหวยอะไรไงไม่ใช่ครับผม cast ไอเนี่ย part หนึ่งเนี่ยสองครั้งแล้วครั้งแรก อะไร cast ไปเนี่ย แล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับตัวไฟล์ผมเลยต้องมานั่ง cast ใหม่พอ cast ไป cast มา มีคนทักจากไกลโอ้ย เล่นเอาแบบไม่ได้คงได้ cast เลยนี่รอบเนี้ย part หนึ่งเนี่ยจะเสกไหมเนี่ย part หนึ่งเนี่ย ก็เลยมาเนี่ยมาเลยตั้งใจมา cast ให้มันได้ part หนึ่งเนี่ย ก็ The Witch House นะครับ เป็นเกมที่สร้างมาจากอ่อ ต้องเรียกว่าอะไร อาร์ พี จี Maker ซึ่งคล้ายๆเอานี้ไม่ใช่สิ ต้องไม่คล้ายเอานี้ต้องคล้ายอึบเอ้ยไม่ใช่อึบอีฟอีฟอีฟเกมแนวเดียวกันแหละครับ ซึ่งตัวเอกก็เป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน ก็เราไปลุยกันเลยครับ กับเกม The Witch House มันเป็นเรื่องของหญิงสาวผมทองเสื้อขาวโปร่งใสหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เป็นหญิงสาวผมทองหน้าตาจิ้มลิ้มที่ตื่นขึ้นกลางมาในกลางป่านะครับ ซึ่งหญิงสาวคนนี้ชื่ออะไร ผมก็ไม่ทราบครับ เขามาทำอะไรในป่านี้ ผมก็ไม่ทราบครับ ถามว่าผมทราบอะไร ผมก็ไม่ทราบหาอะไรเลยครับ ผมเห็นมันน่าเล่นดี ผมก็เอามาเล่นนะครับ มีปัญหาไหมครับแหมไม่ใช่ครับก็ขอโทษด้วยแหมมาเราก็มาเล่นกันเลยครับ ก็บอกไว้ก่อนเลย Black Cat แมวสีดำตัวนี้จะเป็นแมวที่พูดมากมาก มากแหมพูดไทยไม่ชัดเลย เป็นแมวที่พูดมากครับ ที่จะเป็นตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครที่พูดมากกับเราที่สุดในเรื่องนี้แล้ว ผมให้ผมเดาอะนะ เพราะว่ามันเป็นจุด save นั่นเอง เจอแมวที่ไหน save ที่นั่นครับ คือมันจะเหมือนอีฟอะครับ มันจะไม่เหมือนอาโอนี้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อต้องเรียกว่าไงล่ะ ก็เพราะของอีฟเนี่ยมัน save เป็นจุดๆ แต่ของอาโอนี้นี่มันจะ save ตรงไหนก็ได้ เพราะว่าอาโอนี้นี่เกมมันทำมาแบบ ผีมันออกมาได้เรื่อยๆครับ แต่เกมนี้คือ สิ่งที่ทำให้เราตกใจนี่คือเกี่ยวกับการเลือก choice เกี่ยวกับสถานที่คือไม่ได้แบบยูดีโพอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ คือแบบตกใจเป็นจุดๆนะครับ จะเห็นว่ามีทางแล้วมีดอกกุหลาบเต็มเลย เราไม่สามารถผ่านไปได้เพราะกลัวหนามตำครับ กลัวเลือดออก กลัวหนามกุหลาบ แต่เราก็จะเห็นอะไรแวบๆในดงหญ้านะครับ เราก็ไปสำรวจดู นั่นคืออุปกรณ์ทุ่นแรงที่เราจะใช้ตัดอ่อต้องเรียกว่าอะไรล่ะ พงหญ้าใช่ป่ะ ต้องเรียกพงหญ้าเปล่าวะ พงต้องเรียกว่าแปลงกุหลาบอะไรประมาณนั้น แมวหายนะครับ แมวหายไปแล้ว ตอนนี้แมวหายไปแล้ว คุณอยากตามแมวหรือไม่ก็เรื่องของคุณแล้วครับ นี่ครับนี่ เนี่ยครับ พุ่งหญ้า พงหญ้า พง พงกุหลาบ เรียกเรียกว่าแปลงกุหลาบดีกว่า แปลงกุหลาบเนี่ยมันแค่นี้ คือมันโดดข้ามได้ แต่มันทำให้โดดข้ามไม่ได้ โปเกมอนยังโดดได้เลย ซาโตชิยังโดดได้เลยตั้งแต่เกมบอยแอดวานซ์นี่ อันนี้โดดข้ามไม่ได้ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงกันนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออะไรก็ไม่รู้ เอาไว้ตัดนะครับ แปลงดอกกุหลาบของใครก็ไม่รู้ เรามีมารยาทเราก็ตัดเฉยๆนี่แหละครับ ไม่มีเหตุผลครับ ในทางเคลียร์แล้ว แล้วก็ไอ้ที่ใช้ตัดก็แตกแล้วด้วย รู้สึกจะเปราะบางเหลือเกิน โอ้ยจะมาร้องเพลงพี่ตูนอะไรเวลานี้ เราก็เจอแมวอีกแล้วครับ ทักมัน ไอ้แมวตัวนี้ก็จะพูดประมาณว่า อืม ทำไมไม่เข้ามันจะชักชวนให้เราเข้าไปในบ้านหลังนี้ครับเพราะบ้านหลังนี้เราน่าสนใจนะเข้าไปอาจจะเจออะไรดีๆอาจจะเจอพุทธเดชอุดมโอ้โหอะไรประมาณนั้นเจอมันจะโชคดีเหรอเนี่ยโอ้ไม่ใช่ครับแม่ไม่ได้จะกล่าวว่าใครนะครับเขาเป็นคนดีของเขาสรรสร้างคลิปดีๆนะแหม แรปเอกก็เช่นเดียวกันเกี่ยวอะไรเนี่ย มันก็บอกว่าเออเข้าไปข้างในนะอาจจะดีกับข้างนอกอาจจะเจออะไรดีๆ เราก็จะเชื่อมันครับเพราะเราก็ไม่มีทางไปครับประตูแม่งตะกี้เห็นไหมครับมันเลื่อนได้เราอาจจะตกใจโอ้โหประตูอัตโนมัติเอ้ยไม่ใช่อัตโนมัติ ประตูอัตโนนาโถอะไรไม่ใช่แล้วประตูเลื่อนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ประตูไม้เห็นเห็นเนี่ยไม่รู้มันไปได้ไงไอเราก็ตัวละครก็ไม่ตกใจให้กูเห็นเลยเราก็ลุยไปเลยครับ เดินเข้าไปในบ้าน The Witch House นี่แหละครับที่มาของชื่อเกม ก็จะเห็นว่าซ้ายขวาเนี่ย ไม่มีทางไปจะเห็นประตูอยู่บานเดียวบ้านไม่รู้สถาปนิกสร้างมายังไงนะครับมีประตูอยู่บานเดียวเข้ามาเจอประตูบานเดียวเราก็ต้องเข้าไปครับแล้วท่านพอเข้ามาเราจะเห็นห้องโล่งๆมีแผ่นกระดาษอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับกับประตูแล้วก็คุณจะเห็นสีแดงๆนี่เฮลบูบอยครับ ถ้าคุณอยากทราบว่ามันเป็นเฮลบอยจริงหรือเปล่าคุณเดินไปเหยียบครับ ไส้แตกคุณก็จะรู้ว่ามันเป็นกับดักครับ เนี่ยครับผมทำเพื่อการพิสูจน์ล้วนๆเลยครับ ไปต่อครับ เมื่อเราตายเราจะเป็นเอ่อต้องมาเริ่มที่จุดที่เรา save ไว้อะครับ คราวนี้เราก็รู้แล้วนะครับถ้าเราเหยียบเลือดหรือเฮลบูบอยหรือหาหรือน้ำหมากใครก็ไม่ทราบครับหรืออะไรก็ไม่ทราบครับก็ อย่าเหยียบครับมันเป็นกับดัก เราก็ต้องไปอ่านกระดาษโน้ต Come to my room บอกว่าอ๋อมาที่ห้องฉันสิ แล้วเราก็ต้องเดินอ้อมครับอย่าไปเหยียบเองนะครับอย่าคิดว่ามันกับดักจะหายแล้วเราก็จะพบว่าอ้าว สถาปนิกมาเปลี่ยนบ้านให้แล้วแม่แก้แบบไวจริงๆไม่ใช่แล้วมันก็จะตกใจโอ้โหโอ้ my god โอ้พระสงฆ์มันเป็นอย่างนี้ไปได้เช่นไรเราเจอแมวเรา save ก่อนเลย แมวก็โย โยโยโยคุณตามเสียงของฉันมาใช่ไหมอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่สนใจครับ เราก็เดินมาทางที่ห้องทาง ซ้ายมือซะก่อน เราก็จะเห็นกรรไกรที่ถูกล่ามโซ่ไว้โอ้โหมันล่ามโซ่ไว้นะเรากด take ปุ๊บมันเราก็จะหยิบไม่ได้เพราะมันติดโซ่ครับก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันติดโซ่ก็ยังจะ take อยู่ผมเนี่ย ก็จะเห็นว่าเอออันนี้ไม่มีที่อะไรอยู่ข้างในนะครับ อ่าล็อก ชาวล็อกเออชาวล็อก เราก็จะรู้ว่าห้องนี้ไม่มีอะไรเราก็จะเดินไปอีกห้องหนึ่งนะครับ จะได้ยินเสียงเหมือนใครหั่นผักนี่แหละครับ แต่เราให้เราเดินสำรวจไปเรื่อยๆครับ เจอหมีหมีน่ารักจังเลยหมีน่ารักจังเลย เราก็จะเข้ามาถาม bear in the basket คือหมีอ่ะอยู่ในตะกร้าคือกูรู้แล้วไงเนี่ยหมีเนี่ยกูเห็นหมีเนี่ยอยู่ในตะกร้าแล้วเขียนบอกกูทำไม นั่นแหละครับที่ผมสงสัย เล่น speed กันนิดนึงนะครับ ที่แท้ไอเราเสียงหั่นผักที่เราคิดก็คือมันคือเสียงของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ โอ้ มันเป็นนาฬิกาที่แหลมจริงเลยนะ แปลว่าบ้านนี้ต้องยังมีคนอยู่แน่ๆเลยครับ สำรวจที่โต๊ะทำงานเป็นไดอารี่ของวิชนะครับ มันบอกว่าฉันเนี่ยป่วยมานานแล้ว ไม่มีใครเล่นกับกูเลย พ่อแม่ของฉันเนี่ยก็ไม่รักฉัน น่าสงสารชีวิตมึงน่าสงสารจริง แต่กูเข้ามาที่นี่ทำไมเนี่ย เราก็จะไปเจอ teddy bear ตุ๊กตาหมีน้อย แล้วก็เดินจากไปโอ้โห โอ้แล้วก็กล่องของขวัญก็จะหล่นครับ พอเราไปสำรวจมันก็จะไม่มีเตี่ยอะไรนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยอย่างรวดเร็ว เออลืมไปต้องมาท่องนี้กันดีกว่า เอาหมีมาอยู่กับหมีนะครับ เพื่อจะได้เห็นหมีชัดๆครับ พุทเข้าไป แล้วมันก็จะบอกว่า โอ้หมีมันตัวใหญ่ไปนะเนี่ยสำหรับตะกร้าเนี่ย เราก็จะจำได้ว่าห้องที่เราเข้าไปทางซ้ายมือตะกี้ครับ ก็คือห้องที่มีกรรไกร คือเราจะเอากรรไกรอะครับ มาตัดตุ๊กตา teddy bear ของเรา โอ้ไม่ใช่ เอามาตัด teddy bear ของเรานะครับ ให้มันเล็กลงเพื่อใส่ตะกร้าได้ ชับชับชับอ๋อเรียบร้อยนะครับ ตุ๊กตาตัวเล็กลงแล้ว แล้วเราก็จะสังเกตตรงโต๊ะว่ามีเลือด แล้วเราก็จะไม่สงสัยเลยว่า อ้าว ตุ๊กตาหมีทำไมมีเลือด ตัวตัวละครเอกก็จะเดินจาก โอ้ มีรอยบอดี้โกฟด้วย โอ้โห ไฟดับ โอ้โห น้ำไฟโดนตัดอย่างรวดเร็ว สถาปนิกมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว ผมว่า save ก่อนดีกว่าวะ <laughs> ผมจะ save นะครับ แล้วเราก็มาห้องนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทีนี้หมีเราก็จะตัวพอดีไซส์แล้ว เอาใส่ตะกร้าได้แล้วครับ นี่ก็จะมีได้ยินเสียงบางอย่าง unlock เราก็จะเดินจากไป แล้วเราจะสังเกตสังเกตหมีดีนะครับ โอ้ มันจะเขยื่อนเข้าหาเราครับ พอเดินกลับเข้าไป แผ่นกระดาษที่เราอ่านตอนนั้นที่ว่าหมีอยู่ในตะกร้าก็จะมีรอยบอดี้โกฟครับ แฟนพันธุ์แท้บอดี้โกฟนะครับมาแปะมือไว้ อ้าวแล้วเราก็จะเห็นแวบๆตะกี้ข้างบนนะครับ มีใครเดินผ่านไป ซึ่งเมื่อเราเดินไปนะครับ โอ้เราก็จะเจอแฟนบอดี้โกฟอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห แล้วมันจะทำให้เราตกใจขนคิงลุกตอนนี้ขนคิงลุกทั้งตัวแล้ว ซึ่งเป็นเกมไม่น่าขนขนลุกได้เลย ซึ่งเราเข้าไปก็จะไม่เจอเงาแวบๆที่เราเห็นนะครับ ซึ่งจากจุดนี้นะครับ คือผมแนะนำผมไม่อยากพิสูจน์ให้คุณดูว่าผมมันผมรู้แล้วครับ ผมเล่นสามรอบตรงเนี้ย ตาย เพราะเหตุนี้ครับ คือผมจะแนะนำเลยนะครับ โอ้โอ้แตกแตกโอ้ตกใจลืมลืมมีลืมไปมันต้องมีกระจกเลยโอ้มีมีเห็นมีเห็นมีสัตว์หมีตัวโคตรใหญ่เลย คือตอนที่ผมเล่นสองครั้งก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเดินเดินชิวแล้วเจอหมีทะลุมาไอเราก็ดีใจเอ๊ะหมีกอดทีเดียวกูตายเลย นั่นแหละครับสาเหตุที่ผมไม่อยากจะลองพิสูจน์ให้ดูก็คือ ถ้าโดนมันจับได้เราจะตายนะครับ เรากลับไปหมีก็จะจากหายไป แนะนำว่า save ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เราก็จะเดินเข้าประตูนี้ แล้วเราก็จะเจอ แล้วเราก็จะพบกับเรียกว่าอะไรล่ะ ซากที่เราตัดนะครับ แขนของ teddy bear ซึ่งจะต้องไปทำใน ทำภารกิจในประตูข้างหน้านี้ เราก็จะเจอมาอยู่ในห้องอาหาร ที่ไม่มีอาหาร มีแต่ซุปกับภาชนะที่เป็นหัวกะโหลก ปล่องไฟนะครับ แล้วมันถามว่าเราจะมองเข้าไปไหม เราก็เป็นคนดีครับคนซื่อ เราก็จะมองเข้าไป แล้วเราก็จะพบว่า มันจะมีไอ้บอยเนี่ยมาจุดอยู่ แล้วมันก็จะบอกว่ากูเดี๋ยวกูฟ้องครูอังคณาแน่ ไม่ใช่ครับ เราก็จะไม่ มันไม่มีอะไรครับ ก็คือมันทำให้เราตื่นเต้นเฉยๆเนี่ยแหละ มันบอกว่า อืม ทำด้วยมือนะ เดี๋ยว ผมลืมมาสำรวจทางนี้ ท่านก็จะงงว่า อ้าว ตะกี้นี่ มันไม่มีนี่ประตูบานนี้ สถาปนิกเขาเปลี่ยนเร็วครับ แม่บ้านหลังนี้เขาจ้างสถาปนิกมือดีที่สุดของโลกเลยครับ จ้างปุ๊บเปลี่ยนปั๊บรูปแบบบ้านเจ๋งจริงๆ เอ้ยเดี๋ยว ผมว่าผม save ดีกว่า ผมจะพิสูจน์อะไรให้พวกคุณดู คุณจะเห็นแมงสาบนะครับ แล้วเราเหยียบได้ เราฆ่ามันได้นะครับ แล้วก็ประตูบานนี้จะเข้าไม่ได้ ในณตอนนี้นะครับ อ่า เหยียบแมงสาบเล่นไปก่อนนะครับ คุณจะเห็นเงากับมีดหั่นอะไรก็ไม่รู้ลอยได้ เราก็จะไม่ตกใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็จะเข้าไปหามันและกดคุยกับมัน คุยกับมันไหม เราเป็นคนดีครับ เราก็จะคุยกับมัน แล้วมันบอกว่ามันต้องการความช่วยเหลือ เอามือกูไปช่วยไหม เราหมายความว่าคือกูจะกูจะให้กูเข้าไปช่วยไหม มันเป็นสำนวนของภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่ามันบอกว่าขอบคุณ แต่มันเสือกจะเอามือเราเนี่ยเข้าไปในมีด แล้วเราก็จะอ๋ออยากได้มือพอดี แล้วมันก็หัน มือขาดตายหายอีกแล้วครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่ต้อง save บ่อยๆ ตายเพื่อการพิสูจน์แท้ๆเลยนี่ผมนี่ ไป เรารู้แล้วนะครับ จำแขน teddy bear ที่เรามีตอนนั้นได้ไหมครับ ไม่ต้องอะไรมากมา ยื่นให้มันเลยครับ มันจะขอบคุณครับ แล้วมันจะให้สิ่งที่สำคัญมาคือ Silver Key ไอเราก็นึกว่าแม่เป็นคนดีจริงๆเลย Silver Key ใช้ได้ไหม โอ้ มันใหญ่ไปอ่ะ ผมไม่เล็กนะครับ โอ้โห มาเป็นดงเลยครับ แมลงสาบมาเป็นดงเลยครับ โอ้โห กูกลัวกลัวกลัวจังเลย กลัวจังเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าหนีนะ มึงอย่าหนีนะ มึงอย่าหนีนะ มึง ไปไหน ไปไหน ไปไหนเหี้ย อ๋อ ผม ผม อาการเกิดการซาดิส โรคอาการซาดิสกำเริบ ขอโทษ โทษ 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 แล้วก็ เมื่อกี้ผมสังเกตอะไรบ้างผมไม่ทันสังเกต ช่างเถอะ แล้วตรงนี้นะครับ จะเจอซุปหัวกะโหลก ดูจากภาชนะแล้วผมบอกตรงๆ ใครกด drink it นี่ มึงอยากดูฉากตายเฉยๆแน่ๆ โดนทันทีครับ แล้วเราเข้าไปใน item เพื่อเอา silver key เอามันเข้าไปในซุป hit hit เลย ฮิตเลย เสียงพ่อสนอหูดีไหมครับ เปล่าครับ เราต้องเอาแซดใส่เข้าไปในซุปครับ แล้วเราก็จะเจอไอ้บอยจุดอีกแล้วว่า มึงเรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่ แล้วกุญแจก็จะกลับมาครับ ไม่รู้ว่าใส่กุญแจไปในซุปแล้วแม่งไปไปโดนชนวนอะไรของกรประตูก็ไม่ทราบ เอ๊ะ ผมเห็นอะไรแวบๆตรงเตาผิงหรือเปล่า โอ้โอ้ขวดแตกขวดแตก เอ๊ะ กระดาษนั้นก็หายแล้วฮะ หนังสือนั้นก็ปิดละ ช่างผมไม่สนใจ ไม่สนใจ โอ้โหนั่นใคร นั่นใคร ให้เดานะครับ ผมว่าเด็กคนนั้นน่าจะเป็นเจ้าของบ้านคือคนชื่อวิสนั่นเองครับ แต่นั่นตอนนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเราครับ อ๋อ เรามาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ อืม แหมเราก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะครับ รู้ไหมครับ ตอนไอ้สองครั้งก่อนที่ผม cast ผมมาถึงตรงไหน ผมก็มาถึงตรงนี้เนี่ยแหละครับ งั้นมันอันนี้มันก็ต้องมาถึงตรงนี้ครับ ก็ save ทันทีเลยครับ เจอแมวต้อง save ครับ save เลยครับ save เลยครับ ก็ต้องขอบอกว่า เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ สายันสวัสดิ์ครับ